ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ วันที่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบหกนะคะพี่น้องได้นี่สิให้อาหารจระเข้แค่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพีเคสารวันนะคะภาพจริงบ่แม่น เอ ไอ นะคะพี่น้องเด้อไม่ใช่ เอ ไอ ค่ะพี่น้องค่ะ พูนฟังนั้นเด้อพี่น้องพูน แม่นเบิดเด้อพี่น้อง มากกว่าห้าร้อยตัวนะคะพี่น้องก็ยังบ่ขึ้นมาเบิดเนาะค่ะรอที่เด็ดตอนให้อาหารนะคะพี่น้องเด้อเพิ่นสิขึ้นมา อืมอาปากตากแดดด้วย อืม อ่าพี่น้องค่ะ อาปากตากแดด อืม แต่จ้องนั่นน่ะเพิ่นหิวแล้วพี่น้องได้เวลา ได้มื้อได้เว้นได้เวลาเพิ่นสิกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินแค่เพิ่น นี่อาเพิ่นน่ะอ้าปากพี่น้อง เพิ่นเพิ่นอ้าปากอ่าโครงไก่นะคะพี่น้องเด้ออาหารที่เฮาสิเลี้ยง ค่ะพี่น้องค่ะอาหารที่เราจะเลี้ยงนะคะ เพิ่นน่ะเพิ่นก็เพิ่นอยากให้เฮาโยนใส่เด้พี่น้องเพิ่นก็สิโยน อืม
ไปทางนู้นเลย
นี่โครงไก่ที่สิเอาลงนะ
ค่ะไม่ยังเขียนไม่ได้เขียนเขียนตรงไปโน่นแหละค่ะไม่ต้องเดี๋ยวจะเอาไปให้ข้างหลัง
ค่ะพี่น้อง กำลังลำเลียงพี่น้อง ค่ะพี่น้องเนาะติดต่อมาได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ อ่านี่เพิ่นสิกินจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องตัวละ อ่าสองโค้งสิพี่น้องค่ะตัวละสองโค้งทั้งหมดก็สิมีห้าร้อยกว่าตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะห้าร้อยกว่าตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าร้อยกว่าตัว นี่อืม อืม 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 เพิ่นระแวงเพิ่นเพิ่นรอฟังพี่น้องค่ะเพิ่นรอฟัง รอฟังว่า รอฟังเสียงเคาะ ปูห้องนี่ขึ้นมาเบิดเด้อค่ะพี่น้องหลวงพ่อใหญ่ห้องนี่เพิ่นสิขึ้นมาเบิดเลย ขึ้นมา รับอาหารเบิด ได้เวลาพี่น้องค่ะ ถ้าเวลาเฮามาช่วงเฮามางานไหว้ครูคนหลายเนาะค่ะพี่น้อง อืม อืม จังนี้เพิ่นกำลังหิวแล้วพี่น้อง อืมฟังนั่นพี่น้องฟังนั่น ฟังนั่นเดี๋ยวเพิ่นก็มา นี่ล่ะค่ะผู้ใดมาฝึกร่างกายได้เด้อนี่ค่ะ มาเด้อศิษย์น้องนี่มาฝึกร่างกายได้เด้อนี่ นี่ ภาพจริงไม่ได้ตกแต่งนะคะ บ่เป็นภาพ เอ ไอ เด้อนี่พี่น้องพุ่นบ่ม ของแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะของแท้แน่นอน อืม อืม บุญใหญ่พี่น้อง อืม ล่อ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  อืม ของ อืม เอ้ยเพิ่นโซ่พี่น้อง อืมเพิ่นโซ่เพิ่นโซ่ อืมเพิ่นหิว อ๋อ อืมมาเด้อศิษย์น้องเด้อเพิ่น เพิ่นโซ่เพิ่นโซ่พาวเพิ่นหิวพี่น้องเพิ่นโซ่หุ่น โซ่หุ่น อืม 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 ปานใดสิให้กินน้อเพิ่นสิว่าได้เนี่ยพี่น้อง ปานใดสิให้กินน้อเพิ่นสิได้เวลา เพิ่นว่าเฮ็ดหยังให้นิ่งได้คือจระเข้เพิ่นว่าเวลานั่งสมาธิเข้ากรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้นิ่งได้เหมือนจระเข้นะคะเพิ่น อ้ายเพิ่นได้ยินเพิ่นได้ยินพี่น้อง ตีใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วล่ะ ใกล้เวลาแล้วพุ่นน่ะ เออใกล้เวลาแล้วพี่น้อง ใกล้เวลาจะได้กินแล้ว อืม อืม เออ มันโซ่แล้วพี่น้องมันโซ่แล้วเอาโซ่หน่อยโซ่หน่อย เอออ้าปากอ้าปากอ้าปาก อ้าปากอ้าปาก อ้า อ้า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  อ้าปากโชว์หน่อยลูก เออพี่เคพี่เค โอ้ต้องว่า เพิ่นเป็นครูเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้อง ฝึกกรรมฐานอ้าอ้าเออ เออ อืม เออ เออ เออเออพี่น้อง เพิ่น เพิ่น เพิ่นเพิ่นหาย บ่ตกแต่งนะพี่น้องของแท้แน่นอน อืม อืม เบื้องหลัง โครงไก่เพิ่นนะพี่น้องค่ะ อืม เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นได้ยินเสียงแน่เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นได้ยินเสียง พุ่นเด้อแม่ของแท้พี่น้องอือ เอาเอฟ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 โอ้ยเสียดาย อืมอืมตูดเข้ามาตูดเข้ามาพี่น้อง ในเวลาให้อาหารเพิ่นก็สิตูดเข้ามาตูดเข้ามา อืม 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 เดี๋ยวกล่าวคำถวายเนาะค่ะก่อนที่สิ อ่าให้โครงไก่เราก็จะได้กล่าวคำถวายทานก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะคำถวาย แล้วก็สิได้เอาโครงไก่มาให้พี่เคค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่เค อืม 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 อ่าได้ยินเสียงหลวงพ่อมาแล้วพี่น้อง อืมได้ยินเสียงหลวงพ่อ อืมแอดยืนอยู่ใกล้ๆนั่นเด้อพี่น้อง ยืนอยู่ใกล้ๆกัน อืมเพิ่นจอบเพิ่นจอบเพิ่นกำลังสิขึ้นมา อืม ภาพจริงนะพี่น้องภาพจริงอันนี้บ่แม่นเอา เอ ไอ มาเล่นนะพี่น้องนั่นน่ะ ทนๆเนาะ อืม อืม ภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะจ๊ะ พี่น้องของแท้เด้อ เบ้ยสง่างามครับพี่น้ององอาจสง่างามที่เด็ดเพิ่น สาธุสาธุ บุญพลิกชีวิตพี่น้อง บุญ อืม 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 อ้าว ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมอืม อืม นานได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้วพี่น้องค่ะ เออพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้วไปแล้ว นั่นนะหลวงพ่อเรียกพี่น้อง โอ้นี่แหละค่ะบารมีเพิ่น เพิ่นเรียกเพิ่นเรียกเพิ่นมาเลยเด้พี่น้องนี่ล่ะบ่ยขนชิงลูกยาวๆพี่น้อง ขนชิงลูกขนชิงลูกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ได้ยินเสียงหลวงพ่อฮ้องเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นแต่ละตัว เออเพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะพี่น้องโอ้ เออ เออเออ เพิ่นน่ะ ค่ะ อืม อืมเสียงหลวงพ่อฮ้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฮ้องค่ะ อืม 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 ที่เด็ดนี่ล่ะพี่น้องที่เด็ด เออเออ หลวงพ่อฮ้องเพิ่น เออ
แม่ หมด เอ้ย พี่นาตีโมตีมาแล้วมา
อืม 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 อืมภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ พี่น้อง ภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะจ๊ะ สาธุ
ใจเย็นๆลูก
อืม
สวยอ่ะ หมวกไง ทั้งหมวกทั้งปาก หมวกหมวกก็เหลืองปากก็แดงนะคะ นี่ไงสวยไหมล่ะ แจ่มเลยอ่ะ ดอกทานตะวัน